When there's
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้มุมความสุขนะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมดอกพุดกันค่ะ
my way,
ค่ะ พุดอินทวานะคะ จะมีกลิ่นหอมนะคะเพื่อนๆ อินทวากับพุดบุตรน้ำบุศย์นะคะ เพื่อนๆ สอง สองชนิดนี้นะคะ จะมีกลิ่นหอม ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่พุดน้ำบุศย์กันเลยนะคะ
Giving up is all that I can.
ค่ะ อันนี้พุดน้ำบุศย์นะคะ พุดน้ำบุศย์เขาจะมีดอกสีเหลืองนะคะ คล้ายๆพุดอินทวา แต่เขาจะไม่มีกลีบดอกซ้อนอยู่ตรงกลางนะคะ ตรงกลางเขาจะเป็นแบบบานนะคะ
I can see you lead me. You
พุดน้ำบุศย์นะคะ เขาจะส่งกลิ่นหอมประมาณ สอง เมตรนะคะ ถ้าอยู่ห่างจากต้นนะคะ ถ้าเรานับระยะทางห่างจากต้นประมาณ สอง เมตร ถ้าเราปลูกไว้ริมหน้าต่างนะคะ เขาเมื่อเขาออกดอกก็จะมีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ และก็สีสันเขาก็จะสวยแตกต่างกับพุดอื่นๆนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เราก็จะไปดูพุด
No one
ชนิดต่อไปนะคะ
fill my heart like you do. And there's no more
ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่พุดกังหันเลยนะคะ พุดกังหันก็คือพุดที่เราเอามาร้อยมาลัยนี่แหละค่ะ แต่เขาจะไม่มีกลิ่นหอมนะคะ แต่ดอกเขาก็จะดกทั้งปีค่ะ
There's nowhere I
เรามาต่อกันที่พุดซ้อนกันเลยค่ะ พุดซ้อนดอกก็จะสวยนะคะ จะคล้ายๆดอกมะลินะคะ แต่เขาก็จะมีดอกที่กลีบบางกว่าดอกมะลินะคะ แต่เขาก็จะมีความสัญลักษณ์ของเขาก็คือสวยนะคะ และก็สดใสนะคะ กลีบเขาจะบางกว่าดอกมะลินะคะ สีขาวจะบางกว่าค่ะ ไม่มีกลิ่นหอมเช่นกันค่ะ
Love, find my rest and I can see.
เรามาต่อกันที่พุดพิชยาเลยนะคะ พุดพิชยาจะเป็นดอก ดอกเล็กนะคะ ไม่มีกลิ่นหอมเหมือนกันนะคะ เขาก็จะออกดอกตลอดทั้งปีเช่นกันค่ะ พุดพิชยาส่วนใหญ่จะปลูกเป็นรั้วนะคะ และเขาก็จะเป็นซุ้มนะคะ ก็จะทำให้รั้วบ้านเราสวยนะคะ ด้วยสีสันของเขานะคะ ค่ะเพื่อนๆ วันนี้มุมความสุขจูนนะคะ ก็ได้มาแชร์เกี่ยวกับต้นพุดดอกพุดนะคะ ว่ามีกี่ชนิดนะคะ คลิปนี้มุมความสุขฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ